เป็นเป้าขนาดนี้ มันน่าจะมีการเมืองค่ะว่าเอ๊ะถ้าบิ๊กป้อมไม่อยู่สักคนเนี่ยบิ๊กตู่ก็อาจจะซวนเซอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ผมก็คุณก็เนี่ยชอบคิดอย่างเงี้ย
เอาวิเคราะห์วิเคราะห์
ชอบวิเคราะห์ไปเลยวิเคราะห์ไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดนะคือการวิเคราะห์เนี่ยแต่ว่าเวลาผมพูดเนี่ยพูดแต่เรื่องจริงให้คุณฟังใช่ไหมครับแต่ว่าคุณพูดเนี่ยมีแต่เรื่องวิเคราะห์
แล้วท่านจะทำยังไงที่ท่านบอกว่าต้องปฏิรูปสื่อแล้วท่านก็ต้องเจอปัญหาอย่างนี้ตลอดหรือเปล่า
ไม่ ไม่ต้องปฏิรูปสิต้องให้สปทเขาไปทำ
อืม
ให้สปททำ ต้องปฏิรูปสื่อไปในอนาคต20 ปีอนาคตสื่อจะเป็นยังไง
เอาจริงๆใช่ไหมฮะ
เอาสิ
อืม
คือณวันนี้เนี่ยท่านควบยังไหวทั้งสองเก้าอี้ใช่ไหมคะทั้งรองนายกทั้งรัฐมนตรีกลาโหม
นะ ของเก้าอี้ไหน ผมไม่ได้บอกว่าผมไหวหรือไม่ไหวถ้าท่านนายกบอกว่าถ้าท่านนายกเห็นว่าผมไม่ทำอะไรไม่สำเร็จทำอะไรไม่ไหวเดี๋ยวท่านนายกเขาปลดเองอ่ะเขาก็นั่นเองอ่ะเขาก็บอกว่าพี่อันนี้พี่ให้คนนู้นทำอันนี้พี่ให้ตรงนี้ทำเท่านั้นเอง
ให้ แต่นายกยังไม่ได้บอก
เขาไม่เห็นพูดอะไรนะก็คุยกันทุกวันก็ไม่เห็นพูดเรื่องพวกนี้เลยฮะคุยเรื่องอื่นนั่นน่ะคุยแต่เรื่องงาน ไอเนี่ยดูหน้าตากระล่อนน่าดู
แล้วนายกจะมาเยี่ยมกลาโหมเมื่อไหร่คะเห็นเตรียมกัน
ไม่ต้องไปเตรียมหรอก
ฮะไม่มาใช่ไหมวันนี้ไม่มา
ท่านครับไอ้การปรับครม.ครั้งนี้ดูแล้วเป็นยังไงจะปรับเยอะไหมหรือปรับน้อยหรือไง
ผมบอกตั้งหลายทีแล้วนะว่าให้ไปถามนายกนะผมรู้ผมก็ไม่พูด
อืม
ผมก็พูดไม่ได้เพราะว่าเนี่ยไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เพราะผมไม่ได้เป็นคนปรับ
ไม่ใช่หน้าที่
นะ ถึงรู้ไม่รู้ผมก็พูดอะไรไม่ได้หมดนะใช่ไหม ก็ว่าไป
ท่านเขาธรรมกายหมดเขตวันนี้แล้วอ่ะ
รู้ได้ยังไงนี่ก็ไม่รู้อีก
ก็เอา 16 เนี่ยหมายจับอ่ะ
รู้
นี่ได้ตลอดแล้ว
ไม่ใช่อะไรเลยไม่เอาไม่พูดขี้เกียจ